สวัสดีครับ วันนี้มาถึงช่วงบ่นไปเรื่อยนะครับ ผมก็จะเป็นเรื่องรอบนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกหลังดูนะครับ กับเรื่อง The Long Walk นั่นเองนะครับ ผมก็ตีว่า เป็นเหมือนผู้ชมทั่วไปไปดูแล้วกัน ไม่ได้มีความรู้เรื่องหนังนู่นนี่นั่นนะครับ ตีว่าเป็น คนดูทั่วไปไปดูแล้วก็รู้สึกยังไงกันดีกว่านะครับ ก็เผื่อที่อาจจะเป็นอีกสักช่องทางเล็กๆเผื่อดีว่าเพื่อนได้ตัดสินใจไปดูดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมโดยเรื่องราว The Long Walk นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่ม 50 คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดนเกณฑ์หรือว่าสมัครมาหรือโดนคัดเลือกมาเนี่ยนะครับ ให้มันเดินแข่งขันกัน โดยที่ว่าใครชนะนะครับ หรือว่าเหลือคนสุดท้ายนะครับ ก็จะได้ เงินรางวัลพร้อมกับขอพรได้1ข้อนั่นเองนะครับ โดยตัวละครเด่นๆหลักๆของเรานะครับผมก็จะเป็น4ทหารเสือ อย่างเลนะครับ ปีเตอร์หรือว่า หนุ่มเอเชียอีกคนหนึ่งแฮงค์หรือเปล่าผม แล้วก็อาเธอร์นะครับ ที่จะเป็นตัวละครหลัก4คนเลย นอกนั้นก็จะมีแจมแจมโผล่มาในมุมเล็กๆบ้างโผล่มาแซมๆบ้างนะครับผม โดยตัวเรื่องราว dialogue ของในหนังมันทำได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้ติดตามด้วย แล้วส่วนการย้อนอดีต ย้อนนิดเดียวครับ ของพระเอก นอกนั้นจะเป็น dialogue การคุยเรื่องราวของ backstory ของแต่ละคนนะครับ ไม่ได้ย้อนขนาดแบบ ใหญ่บะ <laughs> ใหญ่บะที่แบบสู้ปุ๊บย้อนสู้ปุ๊บย้อนนะ อันนี้จะเป็น dialogue การย้อนยกเว้นของมีของพระเอกที่มีการย้อนความสักเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนคนอื่นที่เด่นๆนะครับ ก็จะมีแกรี่นะครับ แกรี่ที่เป็นตัวละครที่ดูคนแบบ เยอะๆหน่อย ดูเหมือนตัวละครที่ ถ้าดูตอนแรกมันจะเหมือนเป็นตัวโกงหนึ่งตัวเลยนะครับ แต่สุดท้ายมัน ในช่วงหนัง เดิมเนินเรื่องไปสักพักมันกลับไม่ได้เป็นตัวที่แบบที่เราคิด ขนาดนั้น ก็ไม่รู้ทำไมอยู่ๆทำไมเขาอยู่เปลี่ยนพลิกไปแบบนั้นนะ ผมไม่มั่นใจ ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะมีคนที่จะไปรู้เรื่องราวตอนหลังอย่างสเตบิน เป็นหนุ่มสุดเท่ที่อยู่นิ่งๆหน่อยนะครับ ก็เราจะไปรู้เรื่องราวในช่วงหลังว่า เขาจะ โดยในเรื่องนี้เขาจะบอกกันแต่ละคนว่าเขาแข่งเพราะอะไร บางคนก็ไม่ได้เฉพาะเรื่องเงิน อาจจะมี เรื่องราวอื่นๆที่เขาอยากจะทำหรือว่าอยากจะพิสูจน์ให้เห็นกันนั่นเองนะครับ ผมก็ถือว่า สนุกอยู่ กับเรื่องราว แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าหนังเรื่องนี้มันจะพูดเป็นหนังแนวไหนดี ถึงแม้มันจะพูดเหมือนเป็นหนัง Survivor นะครับ แต่ว่าตัวหนังมันคุยกันอย่างเดียว ไม่ได้มีการไล่ล่ากันนะ เหมือน Survivor เพื่อแข่งกันเดิน ลุ้นว่าคนไหนจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย แล้วเพื่อนๆจะเชียร์ตัวไหนกันมากกว่านะครับผม แล้วก็ในบางฉากในตอนแรกที่ผมดูนะ แล้วถ้าสมมุติว่านี่ตอนที่แบบยังไม่ได้ดูหนังนะครับกำลังคิดว่าเอ้ยถ้ามันแต่ละคนปวด เบ้าหนังมันจะเป็นยังไง โอ้ในหนังเปิดเรื่องได้แป๊บเดียวเขาแสดงให้เห็นเลย ว่าเขาจะทำอย่างนั้นยังไงนะครับผม ส่วนแนวหนังเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชอบหนังแนวคุยกันเยอะๆนะครับ ผมว่าไม่น่าจะเหมาะเพราะว่าหนังมันเน้น การคุยกันอย่างเดียวเลยทุกอย่างเรื่องราวมันคุย dialogue ความต้องการ ภูมิหลังทุกอย่างอยู่ใน dialogue หมด แล้วเราต้องไปถ้าเราไม่อินกับการคุยของตัวละครเลยอะ เพื่อนๆอาจจะเบื่อกันได้ผมว่าอาจจะเบื่อกันได้นะครับแล้วก็ต้องดูว่า พอเราคุยแล้วเราไม่อินกับตัวละครอาจจะแบบ อยู่กับหนังไม่ติดอาจจะแบบเบื่ออาจจะอยาก ทำนั่นทำนี่แทนแต่ถ้าเพื่อนๆชอบ Survivor แล้วก็ dialogue การคุยที่น่าติดตามแล้วก็อยู่ หนังดึงเพื่อนๆดูได้ก็จะสนุกไปกับเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็เราคอยไปลุ้นด้วยกันว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วอ่ะ ใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายแล้วก็เป็นคนที่เพื่อนๆเชียร์กันหรือเปล่านะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้ก็อย่าลืมไปดูนะครับเป็นแนว ผม Survivor Thriller หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะมันไม่ได้มีแข่งแอคชั่นอะไรเลยเป็นการคุยอย่างเดียวเอาเป็นว่า Survivor Thriller อะไรกันนะผมว่านะ ก็สำหรับผมส่วนตัวผมว่าน่าสัก8 เต็ม 10 8 เต็ม 10สนุกอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแนวเน้นแบบคุยกันอย่างเดียวไม่ได้มีฉากอะไรให้ตื่นเต้นก็ อาจจะเบื่อกันเล็กน้อยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เหมาะทุกคน ส่วนตัว ขอพูดถึง spoil เล็กน้อยอันนี้เข้า spoil นะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะตอนมันไม่ถึงกับ spoil ตอนจบอ่ะ เป็นคนที่ชนะเป็นตัวละครที่ผมเชียร์ผมโอเคผมเชียร์คนนี้ถึงแม้ว่าสุดท้ายมันจะ คนที่ผมเชียร์ชนะแต่ว่า เขาจะเดินทางไปอีกทางหนึ่ง มากกว่านะครับผมเป็นเดินทางไป เป็นเดินเขาไปเลือกเส้นทางที่ตอบแทนอีกคนหนึ่งเหมือนกับไปต่อความฝันให้อีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับผมนั่นแหละครับก็ถ้าเพื่อนๆดูแล้วหรือว่ายังไม่ดูทีก็ลองดูกันได้แล้วถ้าเพื่อนๆ ดูแล้วชอบไม่ชอบเรื่องราวเรื่องนี้ยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ให้กันกี่คะแนนในใจกันบ้างนะครับก็อย่าลืม เม้นกันได้นะครับผมก็จบกันแล้วครับกับบ่นไปเรื่อยกับความรู้สึกหลังดูของหนังเรื่อง The Long Walk นั่นเองนะครับผม